Happy birthday to you. Happy birthday to you.
กราบเรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยครับ
Happy birthday, happy birthday.
ใครวันเกิดของใครก็เอามามาด้วยกันก็ได้คุณพ่อพามาก็ได้ ครับเชิญครับกดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ไฟไฟฟ้า กดฝั่งซ้ายก่อนอ่า ครับครับอ่า มายังพันเต
มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ
ติสรณ
ทิสร ตาติยัมปี
ติยัมปิมายังพันเต
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ
วิสุงลักขณ ทา ย ติสรเน
ทิสรเนนะสห
นะสห
ปัญจศีรานิยาจา
สีลานิยาจา
วัฏาสาภพุทธานุภาเวนัสทานตัวทีภวันตุเตภวันตุสัพ
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าต่อกันก็ได้นะคะ จับต่อต่อกันก็ได้ค่ะ
ถวายน้ำต่อ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Birthday! Wow!
วันนี้ก็คือหมูกระทะซึ่งเป็นจัดว่าเป็นอาหารพิเศษจริงๆพวกเราก็คือไม่ได้ค่อย ได้ทานอาหารชนิดนี้ บ่อยๆเพราะว่าเนื่องด้วย สภาวะการเลี้ยงดูคนมากมายภายในมูลนิธินะคะก็นับว่าเป็นเกียรติและก็เป็นโอกาสอันดียิ่งดิฉันดรวิรันุภา ณ สงขลาในนามตัวแทนของมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะก็ขอให้ท่านเมธาสิทธิ์บุตรทิพย์นะคะท่านเมธาสิทธิ์บุตรทิพย์และคณะผู้ใจบุญทุกท่านนะคะที่ได้ฉลองวันเกิดในวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยเฮงๆนะคะตลอดปีและตลอดไป รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะในความเมตตา สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกของเรานะคะ อันความกรุณาปราณีนะคะ โพสต้าสวยๆเราจะได้ลงใน เฟซบุ๊ก แชร์ไป ไกลๆนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งท่านจะได้กลับมาหาพวกเราอีกครั้ง
เอามาวางไว้
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า เจ็ด บริษัท บี บี เอ็ม เทคโนโลยีจำกัด ให้คำปรึกษาและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ สอบถามโทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง สอง หก มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส